สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูเอ็มกันอีกแล้วนะคะ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ยว่าสองคาบที่แล้วเราเรียนอะไรกันไปบ้าง เราได้เรียนเกี่ยวกับคำศัพท์ของผักกันไปแล้ว เราได้เรียนประโยคคำถามและประโยคคำตอบของสิ่งสิ่งเดียวที่อยู่ใกล้ตัวเราและอยู่ไกลตัวเรากันไปแล้วใช่ไหมคะ และเราก็ยังได้เรียนประโยคคำถามและประโยคคำตอบของสองสิ่งขึ้นไป ที่อยู่ใกล้ตัวเราและอยู่ไกลตัวเราไปแล้ว และในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนประโยคคำถามและประโยคคำตอบของความชื่นชอบผักของนักเรียนนะคะ ว่านักเรียนชอบผักอะไรและไม่ชอบผักอะไร ไปเริ่มกันเลยค่ะ เมื่อเรานะคะต้องการถามคุณครูว่า คุณครูชอบแครอทไหม คุณพ่อคุณแม่ชอบแตงกวาไหม หรือเพื่อนๆชอบมะเขือเทศไหม เราสามารถใช้คำถามนี้ถามได้เลยค่ะ Do you like potato? Do you like potato? หรือ Do you like แล้วตามด้วยผักชนิดนั้นๆค่ะ ซึ่งประโยคนี้นะคะจะแปลว่า คุณชอบมันฝรั่งไหม และเรานะคะสามารถตอบได้2คำตอบค่ะ คือ Yes, I do. Yes, I do แปลว่า ใช่ ฉันชอบ และ No, I don't. No, I don't แปลว่า ไม่ ฉันไม่ชอบ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำกิจกรรมกันค่ะ คุณครูจะเป็นคนถามและนักเรียนจะเป็นคนตอบนะคะ โดยใช้ประโยค Do you like ตามด้วยชื่อผักชนิดนั้นๆนะคะ ถ้านักเรียนชอบให้ตอบ Yes, I do แต่ถ้าไม่ชอบก็ตอบ No, I don't. มาเริ่มกันเลยค่ะ Do you like potato? Do you like potato? Yes, I do. No, I don't. Do you like garlic? Do you like garlic? Yes, I do. No, I don't. Do you like carrot? Do you like carrot? Yes, I do. No, I don't.
Do you like lemon? Do you like lemon? Yes, I do. No, I don't. Do you like chili? Do you like chili? Yes, I do. No, I don't. Do you like onion? Do you like onion? Yes, I do. No, I don't. Do you like cucumber? Do you like cucumber? Yes, I do. No, I don't. Do you like mushroom? Do you like mushroom? Yes, I do. No, I don't. Do you like tomato? Do you like tomato? Yes, I do. No, I don't. Do you like lettuce? Do you like lettuce? Yes, I do. No, I don't. และสุดท้ายนี้นะคะ คุณครูนะคะจะมาอธิบายใบงานให้กับนักเรียนค่ะ นี่จะเป็นรูปแบบและหน้าตาของใบงานของเรานะคะ คุณครูจะให้นักเรียนเลือกคำศัพท์ในกรอบค่ะ ลงไปเติมในช่องว่างให้สมบูรณ์นะคะ และตอบคำถามให้ถูกต้องค่ะ โดยคำศัพท์นะคะจะต้องตรงกับรูปภาพที่ครูให้ค่ะ และวันนี้นะคะ คุณครูก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย